16 คนนี่แหละ
นะเปิดเฟรม
มันแห้งอยู่ดี
ยับเถอะยับเถอะยับเถอะ อย่าบังกล้องเขา
มีจักร้อย
3,000 บาท นี่ไปก่อน
เอ้ยทักทายกัน2 เม็ดเปรี้ยวเอ้ย
ฉันไม่อยากแทงอ่ะเจ็บมือ
ปัญญาได้บ่มีเหียง
สิทักทายกัน2 เม็ด
นอนเอาเฮียงอีหลีตัวนี้
นอนได้เฮียงอยู่
หัวของแรงอี
ของแรงเหรอ
ทักทายกัน กันกัน ได้ละ
ลูกจ้า
กันดี
แห้งแล้ว
แก้แก้
ไปธนาคารนี่
หยังมาคำหยัง
ถือแล้วไม่ยุ่งใดถือแล้วไม่ยุ่งใด โอ้ย
อยู่ดีแหละ
พี่ไหมล่ะ
โอ้ย
ยาบาท
เอาเลย บาท
140มันวิทยาคน สู้ไปไม่เลยไหน รถแรงเลย
โอ้ ว่าเห็น ขี่เขาไปอยู่ นานนวด
นี่แน่ แก่ดีดิ
ไหนลงนะ
ดีนะพวกเขาเว้ยมา โอ้ยมั่ง
เดี๋ยวดีโมโหกันอยู่เกี่ยวคุณ
แก่ดีเดี๋ยวแก่เรื่อยเดี๋ยวแก่แก่เรื่อย
มาคงกับกันนี้เหรอพี่
สุด ชูไปเลย
ในการคนเดียว
อยู่ กันดีที
นี่นี่
ไอ้
ไอ้หยังดอกเว้ย เว้ยเว้ย
กันก็
โอ้ย โอ้ยเจ็บเลยในห้องเลยโอ้โหโอ้โห
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
บริจริงวะ
เดี๋ยวดิเอา ให้มันยืมกันหน่อยนึงนะมาเจ้าหนาแล้วเนี่ย
เอามาคืนกันนะ20 บาท เดี๋ยวไปนาน เอามาซื้อมานะก็
บ่ตบบ่ตบโพดเว้ย
เนาะอาจารย์เลยยังมาโซ่ลูกศิษย์พอถือ
หูที่บอกอีหลีว่ะ
โซ่ลูกศิษย์เลย
หูที่บอกเอง
ไม่ได้มือแม่นแต่หาแดงคือเก่านะ
จังหวะ
โซ่ลูกศิษย์เลย
มามามา
เอากอบไปไหนสิมาเรียนนำนะกอบ
โอ้โหมาโซ่ลูกศิษย์เลย
มาจัดละ จัดละจัดละ
ไม่ได้ซื้อ
เอา80 บาทเด้อ
จัดละจัดละลูกง่ายเบา โอ้กอบคนเนียมเลย
เอา
จัดให้เบิ้งจัดให้เบิ้ง
อาจารย์
กูมาแล้วอาจารย์กูมาแล้ว เห็นว่า
ยัง
อาจารย์กูมาแล้วจริง
สิเสียบหู โอ้ โอ้ตัวไหม
เดี๋ยวเอาชมพูไป
บอลไปกินตัวไหน
ชมพูไปตัว
ไปกินตัวไหน
มีแห้งไปเอายาอะไรไปเลย
จัดจัด
ไปกับโต๊ะน้ำอีก
ยิ้มบ่ เรียงแบบตัวไหน
เยอะเยอะ
โอ้ฟุกสนุกนี่ฟุกนี่
อาจารย์กูไป อาจารย์กูไป
ไม่ได้แทงแต่ได้ตังค์
เตะอีตัว
เฮ้ยเจ็บเฮ้ย
ดีขึ้นไม่จะน้อยเนาะ
โดน โดนหลุดถูกไปละ อย่าห้องโอ้ย
อุ้ย เอาจาน
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเที่ยวเว้ย
อืม
เขาจงไว้เม็ดนึง
เจ็ด เยี่ยม
อุ้ยอย่า
โอ้สิบน่ะ
โอ้สนุกมันติดพื้น
ลงเสืออ่ะ
โอ้ย โอ้โห
แย่
อย่าบังเลย
แย่ด้วย
นก
เอาแล้วหา
มึงก็ไปหับลูก
เบิ่งอาจารย์กูแทงอยู่
เจ็ด
อะไรอาจารย์ลงมือจริงๆเลยกูเอาเบิ่งอาจารย์
อาจารย์มั่ว
เกือบละเกือบละ ยังเยี่ยมบอลมาอยู่
อยู่จ้ะ
โต๊ะมันซึมกัน
นั่นอาจารย์มึงมั่วไหมวะ
บอกว่า ว่าอีโตเกินไปเราก็เลยบ่ห่วงลง
มึงเสียนนะ
เฮ้ย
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 เอ้ย
โอ้ย
เอาแทงไปเลยมึง
มาดวงกับโจโจกับแบบนี้วะ แม่น
มึงต้องไหมหันกูนอนรับแท้เรื่อง
โดน
เอ๋ลงมีบ่ได้บอกว่า
แล้วก็เดี๋ยวพวกไหม นี่ว่าเปิดการไป
มาเดี๋ยวก๊อปเดี๋ยวบังกันดิ เดี๋ยว
ออกไม่ปุ่ม
ครับ
วิ่งมีตัว
ดู
เดินแหมเดินแหม จอกจอเลย
มาลงโอยไปเบิ่ง
เอ้ย
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นนั่น
ตัวดึงตัว
บ่อะไรไปเบิ่งไปไปไป
เอาเงินเรียนมาอีก
เอาไปถึงหลังคามันเลย
แอด
ติดชมพู
เบิดมองไปเลย
ติดศอก
แก่ที่ตี
อันนั้นชมพูเลย
เอ๊ะ
แห้งๆโหดเนาะ ใส่
กล้าไปเลย
มันมีเหลี่ยมเลยนะ
พอดีแบบพอดีแบบ
หกครับพี่นึง
เพื่ออะไรเพื่ออะไรพี่
ตัวเลย
เพื่ออะไรอ่ะ สิ่งนี้พี่
เก้า
โอ้บอดแต่ว่าเนาะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเปิดบ่
กินมาแต่เพียน ต้องเปิดไง
อี โอ้
กัน
ในตำนานตัวเดียว
สมัยใหม่ โอ้ เฮียงว่ะ
ใหม่ก็ดี
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ใหม่แก่ โอ้ เปลี่ยนไป
ขาวเนี่ย เยี่ยมยังดูนี่
โอ้ยเหยียบอีกแน่เด้อ
เปลี่ยนได้ดูนี่เจ็ด เฮ้ยมาสนุกจะของ
อะไรวะสกูหยุดเฉยๆอ่ะ
หก
แต่มันแรงออกแล้วเนาะ
เชื่อถือแง่งถือคอย นี่ถือตัวไหน
ถือก้อนไหนถือก้อน
ให้ถือก่อนเลย
อยากเทียน โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้ย
หก
แกมันถือเด้งถือสองเถื่อแล้ว
ถือก็คุ้ม
มาถามอีกน้ำหนักมันแรงไป ก็ แต่ตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว
เออ
แม่นอยู่เตี๋ยว
อาจารย์ก็เลย
เออ เนี่ยสูบไฟมัน
สีแดงสีเขียวมาวันหด
โอ้ย บ่ได้ไปมาเล่งหรอกมือนี่
มื้อนี้ละอันนี้แรง
บ้านนี้ไม่หลุนเขาคงจะแก้วเนาะ เอา
คนละอันสองอัน
อย่าฟุกเตะอย่าฟุกเตะ
เกือบลง ยังบ่หยานเขาบ่เห็นจ้ะ
กันดีกันดี เออ ว่าสนุกบ่เว้ย สนุก
นะครับ
มาคืนเลย
แม่นไหนแม่นมากไอ้แม่นใหญ่
เฮ้ย เกือบ กัน
ขาวยังเงินอยู่ดี
ขาวเขาเปลี่ยน เกมใหม่ โอ้ยอย่าว่าเป็นลมหน่อย
อย่างนี้ไม่เลยนะ
เยี่ยม
กลัวเลยเหรอกลัวเลยเหรอ
หก
ว้าวอ่ะ
หกหกหก สักครู่ไว้ลงนะ
ไม่เห็นเนาะ
แทงไปวะ เยี่ยม ดำดีแต่ว่า โอ้โหบักเกือบเทพเกือบเทพ
ลงหนึ่งนี่ว่า ขอคลิปนี้เลยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยยัง กิน ชมพูก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม ห้า สี่เอา เยี่ยม สอง
ยอด